สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะคะ ในช่วงห้องเรียนออนแอร์ พบกับครูอาจารย์น้ำฝนนาสวัสดิ์ในวิชาฟิสิกส์เช่นเดิมค่ะเด็กๆนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์ค่ะเด็กๆนะ ในประเทศไทยเนี่ยนิวเคลียร์เนี่ยมันจะรู้สึกว่าไกลตัวของเรามากนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เอาพลังงานนิวเคลียร์นะคะมาใช้ประโยชน์ในแง่ของพลังงานนะ เราใช้ในเรื่องของการศึกษาหรือในเรื่องการแพทย์กันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพลังงานนิวเคลียร์น่ะถ้าเราใช้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็มีหน่วยงานที่ควบคุมนะคะ ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีเลยนะ เพราะว่าไม่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าฟิสิกส์นิวเคลียร์นะเขาจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ นิวเคลียร์เนี่ยจะเป็นการศึกษาสมบัติของนิวเคลียสนะคะ นิวเคลียสอยู่ในอะตอมเนาะนะคะ ซึ่งพวกโครงสร้างนิวเคลียสที่เขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีพลังงานมหาศาลนะที่ปลดปล่อยออกมานะคะ เด็กๆมาดูค่ะว่าใครนะเป็นคนค้นพบเกี่ยวกับเรื่องกัมมันตภาพรังสีนะคะ คนเนี้ยนะ ศึกษาเกี่ยวกับเอ็กซเรย์นะคะ เด็กๆน่าจะเคยได้ยินหรือเคยเอ็กซเรย์กันมาหลายๆคนแล้วนะคะ ซึ่ง ปรากฏการณ์นี้ล่ะค่ะเด็กๆนะค้นพบเกี่ยวกับนิวเคลียส คนเนี้ยค้นพบเกี่ยวกับ รังสีจากนิวเคลียสเป็นคนแรกนะคะ ว่ามีการดูดกลืนแล้วก็ปล่อยรังสี X ออกมานะคะ ของธาตุที่เป็นธาตุชื่อว่ายูเรเนียมค่ะ คราวนี้ ชื่อของเขาเนี่ยนะคะ ในเมื่อเขาเป็นคนเหมือนคิดค้นคนแรก เป็นคนพบคนแรกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วในทางวิทยาศาสตร์ใครที่เป็นคนที่คิดค้นพบหรือ ประกาศออกมานะคะ ชื่อของเขามักจะได้เป็นหน่วยของสิ่งต่างๆเหล่านั้น แน่นอนค่ะ หน่วยแบคเคอเรลนะคะ ชื่อของคนนี้เลย เฮนรี่ แบคเคอเรลนะคะ ก็ใช้เป็นหน่วยในเรื่องของรังสีเหมือนกันนะคะอ่ะเรามาดูต่อไปคนนี้หลายๆคนคุ้นชินชื่อนะคะ เพราะว่าในยุคก่อนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมีน้อยนะคะ และที่โด่งดังด้วยนะ มารีคูรีค่ะนะคะ เขาพบกัมมันตภาพรังสีนะจากธาตุโพโลเนียมแล้วก็เรเดียมนะคะ ปรากฏว่า รังสีพวกนี้นะคะมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในนิวเคลียสนะ ซึ่งเป็นนิวเคลียสที่ไม่เสถียรนะคะ จะมีการสลายตัวได้ดีดี แล้วก็สลายไปสลายไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเสถียรนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้เรามาทบทวนกันนิดหนึ่งค่ะ ว่าตัวอนุภาคมูลฐานนะในเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เรายังดูทั้งโปรตอน อิเล็กตรอน นิวตรอนอยู่นะ โปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอน โปรตอนเป็นบวก นิวตรอนเป็นกลาง อิเล็กตรอนเป็นลบนะคะ แต่คราวนี้ในนิวเคลียส ในนิวเคลียสทุกคน ในนิวเคลียสจะพูดถึงหลักๆ คือโปรตอนกับนิวตรอนนะคะ อิเล็กตรอนเนี่ยอยู่นอกนิวเคลียส แต่อยู่ภายในอะตอมค่ะ โอเค สัญลักษณ์ของธาตุ ดังนั้นเวลาที่ในสัญลักษณ์ธาตุอะค่ะ มันจึงไม่มีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนนะคะ โดยสัญลักษณ์หลักๆก็คือชื่อธาตุ ชื่อธาตุอะไรก็เขียนไป มีเลขมวลอยู่ด้านบน เลขมวลคืออะไร เลขมวลคือ เลขที่บอกจำนวนนิวตรอนบวกโปรตอน ส่วนเลขอะตอมเป็นเลขบอกว่าธาตุนั้นคือธาตุอะไรนะคะ ก็คือจำนวนของโปรตอนนะ จะเห็นว่าไม่มีในเรื่องของอิเล็กตรอนนะคะ คืออิเล็กตรอนในเหตุที่ไม่มีคือหนึ่งเขาเบา สอง เขามีการเข้าออกหลุดและรับตลอดเวลานะคะ ก็เลยไม่ได้ส่งผลนะ เพราะว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะคะที่ เกี่ยวกับธาตุนะ ซึ่ง ถ้าธาตุยังเป็นแบบนี้ หมายความว่าเลขเลขอะตอมเป็นเลขเนี้ย เขาต้องเป็นธาตุนี้แน่นอนนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งค่ะ มีธาตุบางธาตุที่เลขอะตอมเท่ากัน แต่เลขมวลไม่เท่ากัน เอ๊ะ อันนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกธาตุไหม ไม่ทุกธาตุนะคะ แต่มีบางธาตุที่เป็นแบบนั้นนะ ซึ่งเราก็จะเรียกเขาว่าไอโซโทปนะคะ เป็นธาตุที่มีไอโซโทป อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของธาตุนะคะ ซึ่งเด็กๆคุ้นชินจากของเคมีแล้วแน่นอน โอเค คราวนี้เดี๋ยวครูขอทบทวนสักประมาณ สองสาม ธาตุแล้วกันนะคะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆดูค่ะ ครูขอเป็นตัว ซี แอล แล้วกัน อ่ะ เขาให้จำนวนอะไรมาบ้าง ให้จำนวนนิวตรอน ให้จำนวนอิเล็กตรอน อันนี้คือในสภาวะที่ที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ อิเล็กตรอนกับโปรตอนจะเท่ากัน เราสามารถเติมได้เลยว่า ตัวอิเล็กตรอนน่ะก็ต้องเป็น สิบเจ็ด อ่า แล้วเอ๊ะ เลขอะตอมเป็นเท่าไหร่ เลขอะตอมคือจำนวนอะไรคะ คือจำนวนโปรตอนเนาะ เลขอะตอมคือจำนวนโปรตอน ดังนั้นถ้าโปรตอน สิบเจ็ด นะคะ เลขอะตอมก็ต้อง สิบเจ็ด ด้วย อ่า แล้วเลขมวลล่ะ เลขมวลคืออะไร เลขมวลคือโปรตอนบวกนิวตรอน เลขมวลคือโปรตอนบวกนิวตรอนนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบห้า คราวนี้เขาให้มาเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียส นะคะ ซี แอล เราก็เขียนชื่อธาตุเหมือนเดิม แล้วมีอะไรคะ เลขมวลเลขอะตอม นะ เลขมวลด้านบน สามสิบห้า เลขอะตอม สิบเจ็ด นะคะ อีกสักตัวดีกว่าเนาะ อ่ะ ตัวง่ายๆตัวบนก็ได้ค่ะ บี อาร์ อ่า ตัว บี อาร์ คราวนี้เขาให้มาว่าเลขอะตอมอะ สามสิบห้า รู้เลขอะตอมรู้อะไรอีก รู้โปรตอน รู้โปรตอนเนาะ แสดงว่าโปรตอนคือ สามสิบห้า เช่นกันนะคะ นิวตรอน เอ๊ะ เราจะรู้ได้ไงอะ ขอข้ามไปอิเล็กตรอนก่อนค่ะ อันนี้คือเป็นกลางทางไฟฟ้าหมด อิเล็กตรอนก็จะ สามสิบห้า เช่นเดียวกันนะคะ แล้วนิวตรอนล่ะ นิวตรอนสามารถหาได้จากอะไรคะ นิวตรอนบวกโปรตอนได้ เลขมวลนะ ดังนั้นเด็กๆเอา แปดสิบเอ็ด ไปลบจาก สามสิบห้า ก็ได้เป็น สี่สิบหก นะคะ เขียนชื่อธาตุค่ะ อ่า เลขมวล แปดสิบเอ็ด เลขอะตอม สามสิบห้า นะคะ ประมาณนี้ ที่เหลือเนี่ยเด็กๆสามารถไปฝึกใช้ได้นะคะ ครูขอยกตัวอย่างไว้แค่สองพอ อ่ะ คราวนี้ในเรื่องของกัมมันตภาพรังสีนะคะ ชนิดที่เราจะเรียนกันเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ สาม ชนิดค่ะเด็กๆ แอลฟา เบต้า และแกมมา นะคะ คราวนี้แอลฟาเนี่ยเวลาที่ธาตุตัวนั้นเนี่ยมีการแผ่รังสีออกมาเนี่ยจะอยู่ในรูปของฮีเลียมนะคะ ส่วนเบต้าจะอยู่ในรูปของอิเล็กตรอน แกมมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่มีประจุไฟฟ้านะคะ แต่มีพลังงานมหาศาลนะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ กระบวนการที่สลายแล้วให้แอลฟา กระบวนการที่สลายแล้วให้แอลฟานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไง ใช้หลักการการเขียนเป็นแบบเหมือนดุลสมการนะคะ อ่ะ อันนี้ เขาบอกว่าเป็น parent nuclei อ่ะ U สองสามแปดเก้าสอง นะคะ ทั้งซ้ายและขวาของเครื่องหมายที่เป็นลูกศรเนี่ยนะคะ จะต้องมีเลขมวลเลขอะตอมที่ดุลแล้วเท่ากันนะคะ อันนี้คำว่าดุลหมายความว่าอะไร สองร้อยสามสิบสี่ เนี่ยไปบวกกับ สี่ ก็ได้ สองร้อยสามสิบแปด เก้าสิบ บวก สอง ซึ่งเป็นเลขอะตอมเนี่ยได้ เก้าสิบสอง ใช่ไหมคะ เท่ากับตัวนี้เลย นะ ดังนั้นอันนี้คือกระบวนการสลายแอลฟานะคะ จะได้ธาตุใหม่ แล้วก็ได้แอลฟาซึ่งอยู่ในรูปของฮีเลียม สี่สิบสอง นะคะ โอเค คราวนี้แล้วประโยชน์ของแอลฟาเอามาใช้ทำอะไรนะคะ แอลฟาเนี่ยถ้าในรูปเด็กจะเห็นว่าป้องกันได้ด้วยแผ่นกระดาษนะคะ แค่กระดาษเลยนะ ไม่สามารถทะลุผ่านผิวหนังได้ นะคะ เด็กๆเคยเห็นตัวนี้ไหม มันจะเป็นตัวที่เอาไว้จับว่า เอ้ย มีควัน มีควันนะคะ มีควันไป เขาเรียกว่าเป็นตัว ดีเทค ควัน แล้วก็ไป ฟ้องระบบว่า เอ้ย มีควันอาจจะเกิดไฟไหม้เกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นในสถานที่ที่มีแบบเนี้ย เขามักจะห้ามสูบบุหรี่ ห้ามประกอบอาหารอะไรที่มันมีควันแล้วมันจะลอยขึ้นไปได้นะคะ เครื่องนี้ก็จะเตือนนะอ่ะดังนั้นตัวนี้ค่ะ ถ้าหลักการในการใช้งานจริงๆก็คือเอามาใช้ทำเครื่องนี้เลย คราวนี้แสดงว่าเขาต้องมีการทดสอบเครื่องนี้อยู่เสมอๆเนาะ เพราะว่าการเกิดไฟไหม้มันไม่ได้แบบเกิดบ่อยนะคะ แต่ถ้าไม่มีการทดสอบเนี่ย แล้วเวลาเกิดไฟไหม้จริงๆมีควัน แต่เครื่องนี้ไม่เตือนก็แย่เลยนะคะ โอเค ต่อไปกระบวนการสลายให้เบต้าหรือบีต้านะคะ ตัวนี้นะ ซี สิบสี่ นะคะ คาร์บอน สิบสี่ นะ ครูต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าตัวคาร์บอนเขามีไอโซโทปเป็นคาร์บอนตัวอื่นก็ได้นะคะ คาร์บอน สิบสี่ ตัวนี้นะ ให้มาเป็นตัว N สิบสี่ เหมือนกันทุกคน อุ๊ย เลขข้างบนเท่าแล้ว ตัวนี้ค่ะ เจ็ด แสดงว่าตัวที่ให้อีกตัวหนึ่งนะคะ จากการสลายของอันนี้คือนี่เลยค่ะ อิเล็กตรอน เพราะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยประจุของเขาจะเป็นศูนย์แล้วก็ลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งบวกเจ็ดได้หกนะ อันนี้คือการสลายให้บีตานะคะ ได้เป็นอิเล็กตรอนนะ ซึ่งเอามาใช้ประโยชน์อะไรนะคะ เรามาดูคุณสมบัติก่อนว่าเจ้าตัวบีตาหรือเบต้าเนี่ยนะ เขาบอกว่าป้องกันได้ด้วยพวกแผ่นพลาสติกที่หนาขึ้นหน่อยนะคะ อ่ะ ก็คืออำนาจทะลุทะลวงของเขาจะสูงกว่าเมื่อกี้นะคะ สามารถทะลุผ่านผิวหนังนะคะ ได้แต่ว่า เอ่อ แค่ถึงขั้นที่ผลิตเซลล์ที่เป็นเซลล์ใหม่ๆเนี่ยไม่ได้ คือผิวหนังแบบบางๆอย่างเงี้ยได้นะคะ อ่ะ สามารถทะลุผิวหนังมนุษย์ได้นะคะ ถึงชั้นที่ผลิตเซลล์ใหม่ เราจะเห็นว่ามีในรูปเนี้ยมีการเข้าไปแล้วก็กระเด้งออกมานะคะ ผ่านได้นิดเดียว อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่าถูกนำไปใช้เป็นสารเรืองแสงนะคะ หรือเภสัชรังสีเพื่อวินิจฉัยโรค อ่ะ อันนี้คือตัวเบต้านะคะ ใช้ในการเรื่องของการวินิจฉัยโรค เด็กๆน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของแบบการฉีดสีหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะนะคะ ก็บางอันก็จะมีตัวพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โอเค ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้นะ การสลายได้แกมมานะคะ แกมมาเนี่ย เอ่อ เขาไม่มีประจุไฟฟ้า เวลาที่เขาไม่มีประจุไฟฟ้านะคะ ดังนั้นเขาจะวิ่งทะลุทะลวงเลย จะไม่โดนเหนี่ยวนำด้วยอากาศหรืออะไรต่างๆนะคะ คราวนี้ป้องกันได้ด้วยอะไร ป้องกันได้ด้วยพวกแผ่นเหล็กนะคะ ที่หนาๆเลยนะ คราวนี้ การสลายได้รังสีแกมมาเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าอุ้ยในรูปนี้คืออะไร เป็นเครื่องอุโมงค์นะคะ ที่สามารถใช้ดูในเรื่องของความผิดปกติในร่างกายที่บางทีเนี่ยหาสาเหตุไม่เจอนะคะ เข้าไปในเครื่องนี้สามารถวิเคราะห์ได้นะ แล้วก็ถูกนำไปใช้ในการรักษามะเร็งหรือการฉายฆ่าเชื้อนะคะ พวกอาหารที่จะทำการส่งออกนะ หรืออาหารที่กึ่งสุกกึ่งดิบ เช่นพวกหมูยอ เอ่อ แหนมนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราห้ามคนกินไม่ได้ไง เราบอกว่าให้ทำให้แบบสุกสะอาดใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีเป็นในเรื่องของ เอ่อ ความนิยมในการบริโภคแหนมเนี่ยมีหลายๆคนที่ทานแบบดิบนะคะ เขาก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการฉายรังสีให้แหนม จะได้ไม่มีเชื้อโรคนะ โอเคค่ะ คราวนี้อันนี้เป็นเรื่องของอันตรายของรังสีนะคะ ในทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะ ทางตรงเนี่ยก็คือรังสีไปเจอกับเซลล์นะ มากระทบที่ตัวเรา แต่เราไม่ได้รู้นะว่าแบบมีรังสีมากระทบแล้วมันจะเจ็บหรืออะไรเงี้ยนะคะ นอกจากความเข้มของรังสีเนี่ยมันรุนแรงมากนะ ทำให้เซลล์เนี่ยตรงนั้นมีการเสียหายนะคะ หลังจากนั้นแต่ถ้าเป็นทางอ้อมล่ะ ทางอ้อมคือไม่ได้กระทบเซลล์โดยตรงค่ะ แต่มาพร้อมกับอากาศน้ำดื่ม อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะคะ อันนี้คือภาพของการกั้นรังสีนะ รังสีแอลฟากระดาษนะคะ รังสีเบต้าเป็นแผ่นโลหะบางๆ ส่วนรังสีแกมมาเนี่ยต้องเป็นแบบโลหะหนาๆเลยนะคะ ดังนั้นอะไรที่แผ่เป็นแกมมาจะต้องค่อนข้างระมัดระวังนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่บอกเด็กๆว่าแอลฟามีแบบไหนบ้าง เบต้าหรือบีต้าเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็แกมมาอ่าเป็นแบบไหนเดี๋ยว คราวนี้เด็กๆจะสังเกตว่าที่แกมมาดูที่แกมมานะคะ จะมีสัญลักษณ์ดอกจัน อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าธาตุเนี้ยยังอยู่ในสถานะ excited state นะคะ ต้องทำการสลายตัวอีกนะคะ จนกว่าจะถึง ground state อย่างเงี้ยค่ะ สลายตัวมาแล้วก็มาต่อที่บรรทัดนี้อีกนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะสลายตัวถึง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้งเลยก็ได้นะคะ จนกว่าจะถึง ground state ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยข้อดีคือการได้พลังงานนะคะ เด็กๆ โอเค คราวนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อสูตรที่เราจะใช้นะคะ ในการคำนวณเรื่องกัมมันตรังสีกันนะคะ ว่ามีสูตรอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นเรื่องของอัตราการสลายตัวนะคะ เด็กๆ N N ใหญ่ N ใหญ่เนี่ยคือจำนวนนิวเคลียสนะคะ ที่เหลืออยู่นะ คือบางเล่มเนี่ยเด็กๆอาจจะเจอสัญลักษณ์ที่ที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะนะคะ บางทีเขาใช้เป็น เอ็น ศูนย์ เอ็น หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ส่วน เอ็น ศูนย์ ในในของที่ครูสอนเนี่ยหมายถึงจำนวนนิวเคลียสที่เป็นตัวตั้งต้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่สลายไปเนี่ยนิวเคลียสเขาจะลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะคะ สูตรของเขาคือเท่ากับนะคะ ลบแลมดาส่วน n อุ๊ยแลมดานี้คืออะไรแลมดาเนี่ยคือเป็นเรื่องของการสลายตัวนะซึ่งเขามีสูตรเพิ่มอีกมันเป็น สัมพันธ์กับครึ่งชีวิตนะคะก็คือ เรื่องนี้ถ้าเด็กจะทำได้เด็กต้องทบทวนในเรื่องของลอการิทึมมาด้วยนะคะจะเป็นลอนสองส่วนคาบอ่าโอเคค่ะ ครูจะให้ดูในเรื่องอนุกรมสลายที่ครูบอกว่าบางธาตุเนี่ย สลายตัวสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งนะคะอันนี้เป็นแผนภาพหนึ่งในเรื่องของอนุกรมการสลายนะคะที่เกิดขึ้นนะเด็กก็จะเห็นว่าอู้กว่าเขาจะสลายตัวจนถึง ground state เนี่ยเขามีการเปลี่ยนหลายรอบมากๆเลยนะคะ คราวนี้การสลายตัวพวกนี้นะคะเนื่องจากว่ามันมีหลายครั้งเนาะนะคะแต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถดูได้นะคะมีคำคำนี้ค่ะเด็กๆครึ่งชีวิตครึ่งชีวิตครึ่งชีวิตแปลว่าอะไรครึ่งชีวิตแปลว่า เวลานานเท่าไหร่ธาตุนั้นจึงจะเหลือจำนวนครึ่งหนึ่งสมมติมีหนึ่งร้อยใช่ไหม ใช้เวลาห้าวัน เหลือห้าสิบอย่างเงี้ยเราเรียกห้าวันว่าครึ่งชีวิตนะคะคราวนี้ครึ่งชีวิตของธาตุแต่ละธาตุเนี่ยไม่เท่ากันเลยบางธาตุมีครึ่งชีวิตในหน่วยวินาทีก็มีบางธาตุมีครึ่งชีวิตในหน่วยแบบ หลายร้อยปีหลายพันปีอย่างนี้ก็มีนะคะนะอ่ะคราวนี้ เวลาที่เขาจะเอามาใช้นะคะเขาก็เลยต้องดูให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะคะอันนี้คือสูตรต่างๆที่เกี่ยวกับ การ คิดในเรื่องของการสลายกัมมันตรังสีสูตรจะเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับลอการิทึมนะเกี่ยวข้องกับลอการิทึม จะทำโจทย์เรื่องนี้ได้ดีต้องทบทวนลอการิทึมมาก่อนนะคะโอเคค่ะ คราวนี้เรามาดูโจทย์กันดีกว่าเนี่ยโจทย์เยอะมากโจทย์เยอะมากๆเลยเอ้ยขอโทษสูตรเยอะมากๆเลยนะคะเด็กๆนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันเรามาดูกันนะคะข้อแรกข้อแรกเขาบอกว่าสารกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งนะคะมีค่าครึ่งชีวิตอ่ะเราเขียนก่อนครึ่งชีวิตเขาใช้เป็นตัว T ใหญ่เนาะนะคะสอง คูณสิบ ยกกำลังสี่นาที นาทีนะคะครูเขียนเป็น minutes ไว้ก็แต่เด็กน่าจะจำได้ เราต้องใช้เป็นวินาทีเนาะเปลี่ยนเลยดีกว่า สองคูณสิบกำลังสี่เปลี่ยนจากนาทีเป็นวิค่ะคูณด้วยหกสิบซะ ให้อะไรมาอีก มีสารมีสารอยู่เท่าไหร่คะ สี่คูณสิบกำลังสิบห้านิวเคลียสอันนี้ก็คือตัว N ถ้ามีสารเนาะ สี่คูณสิบกำลังสิบห้านะคะครูใส่คำว่านิวเคลียสไปเลย อ่าก็คือ เราจะเรียกว่าเป็นตัวก็ได้อ่าคราวนี้เขาถามว่าจะมีกัมมันตภาพกี่แบคเคอเรลนะคะสูตรจากเมื่อกี้ค่ะเราต้องใช้ตัวนี้ค่ะ dn ส่วน dt นะ lambda lambda n แต่คราวนี้จำได้ไหมคะว่า lambda คือ ลอนสองส่วนด้วยคาบ เออขอโทษ ส่วนด้วยครึ่งชีวิตนะคะ คูณกับ n ค่ะ อ่า ลอนสองจำได้ไหมคะเด็กๆ ศูนย์จุด หกเก้าสาม นะ หารด้วย ครึ่งชีวิตเมื่อกี้ที่เราหามาแล้ว สองคูณสิบ ยกกำลังสี่ คูณด้วยหกสิบ ค่ะ แล้วก็คูณกับจำนวน ของนิวเคลียสที่มี นะคะ ก็จะได้ว่าเป็นกี่แบคเคอเรลนะ จะได้เป็นประมาณ สองจุดสาม นะคะ คูณ สิบ กำลังเก้า แบคเคอเรล ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูข้อต่อไป อันนี้เป็นไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งนะคะ ชื่อเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางการแพทย์อยู่เหมือนกันนะคะ ไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งนะ เขาบอกว่ามีการสลายตัว ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด วันนะคะ มีค่าคงตัวการสลายตัวนะ ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด เอ๊ะ ค่าคงตัวการสลายตัวคืออะไร คือตัวแลมดา คือตัวแลมดา เด็กจะแบบ เอ้า แลมดามันความยาวคลื่นไม่ใช่เหรอ อันนี้คนละเรื่องกันแล้วนะคะ อ่ะ แลมดาตัวเนี้ยจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด วัน อ่า ถ้าเริ่มต้นมีสารอยู่ สิบ กรัม อันนี้คืออะไร คือ เอ็น ศูนย์ นะคะ เขาอาจจะให้เป็นจำนวนอะตอม จำนวนนิวเคลียส อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือให้เป็นกรัมเลยก็ได้นะคะ เอ็น ศูนย์ เนี่ย สิบ กรัม ผ่านไป ยี่สิบสี่ วันนะคะ ผ่านไป ยี่สิบสี่ วันนะ จะเหลืออยู่เท่าใด นะคะ คราวนี้ ยี่สิบสี่ วันเนี่ยคืออะไร เราต้องมาหาว่า ยี่สิบสี่ วันเนี่ย เป็นกี่ช่วงของครึ่งชีวิตนะคะ คราวนี้สูตรที่มาเกี่ยวข้องของเราเนี่ย ที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็คือ แลมดา เมื่อกี้ไง ลอนสองส่วนด้วยคาบนะคะ เราจะมาดูว่าคาบของเรามีค่ากี่วัน เราจะไปหาต่อว่า ยี่สิบสี่ วันอะ เป็นกี่ช่วงเวลาของเอ่อ ครึ่งชีวิตนะคะ อ่ะ คราวนี้ ตัว t นะคะ ครึ่งชีวิตของเรา เจ้าลอนสองเนี่ย หารด้วย แลมดาคืออัตราการสลายตัว อ่ะ ลอนสอง ศูนย์จุดหกเก้าสาม นะคะ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ ได้เลขมาสวยๆ คือ แปด วัน อ่า ได้ แปด วัน ดังนั้น ดังนั้นนะคะ จำนวนครึ่งชีวิตว่าใช้ไปกี่ครึ่งชีวิตเนี่ย เขาจะใช้เป็นตัวแปร n ลูกนะคะ n ก็เลยจะเท่ากับ เขาบอกมา ยี่สิบสี่ วันใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ วัน หารด้วย แปด ก็จะเท่ากับ สาม นะคะ n ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น สาม อ่ะ แล้วเราไปทำอะไรต่อนะคะ เอาไปหาต่อค่ะ ว่าจำนวนที่เหลืออยู่อ่ะเป็นเท่าไหร่ นะคะ อ่ะ จริงๆตัวเลขอันเนี้ยไม่ยากมาก แต่ว่าเราขอตั้งเป็นสมการไว้ให้ก่อน เพราะว่าบางทีตัวเลขบางอันน่ะ การคิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์มันจะยากนะคะอ่ะถ้าสูตรของเราจะเป็น n ใหญ่เท่ากับ n ศูนย์นะ เริ่มต้นหารด้วยสองยกกำลัง n ผ่านไปกี่ครึ่งชีวิตแล้วนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นสิบกรัม หารด้วยสองผ่านไปกี่ครึ่งชีวิตแล้วสามครึ่งชีวิตค่ะสองกำลังสามนะคะก็จะเป็นสิบ หารแปดนะคะจะเหลืออยู่ หนึ่งจุดสองห้า กรัม นะคะสิ่งที่เหลืออยู่นะหรืออันนี้ถ้าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเทียบได้สิบเหลือห้า ห้าเหลือ สองจุดห้า สองจุดห้า เหลือ หนึ่งจุดสองห้า แบบนี้ก็ได้นะคะก็คือผ่านไปสามช่วงอ่ะ เรามาดูต่อค่ะเรื่องโครงสร้างของนิวเคลียสอันเนี้ย จะมีในเรื่องของอะตอมเข้ามาเกี่ยวข้องอ่าหน้าตาอย่างนี้เด็กๆเคยเห็นแล้วนะคะแล้วเขาพูดถึงว่าอิเล็กตรอนเนี่ยจริงๆแล้วมีความเร็วมากกว่าแสงอีกนะนะคะซึ่งการค้นพบพวกเนี้ยนะคะ คนคนคนเนี้ยคือก่อนหน้านี้เขาจะมีโปรตอน แล้วก็อิเล็กตรอนใช่ไหมแต่คนนี้ค่ะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของนิวตรอนนะซึ่งหลักๆมันคืออยู่ในนิวเคลียสเลยนะคะคราวนี้ เขาพูดถึงว่าเอ้ยโปรตอนน่ะเขาเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะแล้วก็มีพลังงานนะโห ห้าสิบห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะคะคราวนี้ถ้าเกิดการแตกตัวแบบนี้ได้เนี่ย แสดงว่าเดี๋ยวมันจะมีพลังงานมหาศาลเกิดขึ้นนะคะอ่ะคราวนี้ หน้านี้นะคะเด็กๆจะพูดถึงการยึดเหนี่ยวภายในนิวเคลียสนะคะว่าเจ้าตัวโปรตอน อ่าถ้าดูลึกๆไปแล้วเนี่ยมันจะมี ตัวพวกนี้นะคะ U ยู ดี อุ้ยคืออะไรอะ U ยู ดี นะคะ พวกนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นพวก up down up down นะคะ up down quark นะอันนี้ก็จะเรียนลึกๆไปอีกนะคะอันนี้ครูแนะนำให้เด็กๆรู้จักไว้เฉยๆนะ แล้วก็จะอันนี้เป็น down down นะ up อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะมีเลขประจำของเขาอ่าเลขประจำค่าของเขาพอรวมกันทั้งหมดเนี่ยโปรตอนนะได้หนึ่งแต่นิวตรอนนะเป็นศูนย์นะคะโอเคคราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่าแล้วเจ้าแรงนิวเคลียร์เนี่ยนะคะเจ้าแรงนิวเคลียร์เนี่ยมันดียังไง ผู้คนถึงเอามาใช้งานกันนะคะเด็กๆอ่ะ ดูเลย แรงนิวเคลียร์นะคะหลักๆที่เอามาใช้ในเรื่องพลังงานคือถ้าเราสามารถคำนวณหาพลังงานยึดเหนี่ยวได้นะคือพลังงานที่ให้กับนิวเคลียสเพื่อให้นิวเคลียสแยกออกจากกันนะคะ แล้วสามารถหาพลังงานยึดเหนี่ยวได้เนี่ย เขาจะให้ค่าพลังงานเราที่สูงมากนะคะคราวนี้เด็กๆเหล่านี้นะคะอ่า บี อี คือ binding energy พลังงานยึดเหนี่ยวนะคะเท่ากับ delta M คือมันจะมีมวลก่อนมวลหลังอะค่ะว่า ก่อนที่จะเกิดการสลายตัวเนี่ยมวลเขามีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะแล้วคูณด้วย C ยกกำลังสอง อ่า ค่าพลังงานจะเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวครูพาเด็กๆมาดูการหาค่าพลังงานกันดีกว่านะคะ ว่าเฮ้ยพลังงานในเรื่องนี้มันดีนะ นะ มันดีใช้แล้วเนี่ยได้พลังงานเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องมีหน่วยงานหรือคนที่ควบคุมให้ถูกต้องนะคะ โอเค เรามาดูกันเขาบอกว่าเขามีมวลโปรตอนหนึ่งตัวให้มาแล้ว หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดสองห้า ยู นะคะ มวลของนิวตรอนก็ให้มานะคะ เลขจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง แต่เด็กๆต้องใช้ตามนี้เลยนะคะอ่ะพอเทียบกันแล้วนะคะ เขาบอกว่าโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยอยู่ในนิวเคลียสของดิวเทเรียม เด็กๆจำดิวเทเรียมได้ไหม ดิวเทเรียมคือไฮโดรเจน สองหนึ่ง นะคะ แปลว่ามีโปรตอนหนึ่งแล้วก็มีนิวตรอนหนึ่งนะคะ ให้หาค่าพลังงานยึดเหนี่ยวที่เกิดขึ้นนะ ให้หาค่าพลังงานยึดเหนี่ยวที่เกิดขึ้นนะคะ binding energy นะ ก็เป็น เก้าร้อยสามสิบเอ็ด คูณ เดลต้า M ก็ได้ เพราะว่าทำไมครูใช้สูตรนี้ เขาให้หน่วยมาเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ค่ะ ทุกคนนะคะ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด อ่า คราวนี้ เดลต้า M เดลต้า M คืออะไร มวล มวลของเขาเนี่ยรวมแล้วจะได้เท่านี้ แต่ว่าก่อนที่จะรวมอะนะคะ โปรตอนหนึ่ง นิวตรอนหนึ่ง เนาะ ครูก็จะเขียนเป็นโปรตอนหนึ่งตัว หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดสองห้า บวกกับนิวตรอนอีกหนึ่งตัวนะคะ ดูจากธาตุนี้ได้เลย อ่ะ บวกกับอีก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปด หกหกห้า เลขเยอะเลยนะคะ ลบด้วย ลบด้วยอะไรคะ สองจุด ศูนย์หนึ่งสามห้าห้าสาม นะคะ ลบตัวเลขเยอะหน่อยค่ะเด็กๆนะคะ จะได้ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้าสามเจ็ด ค่ะ นะคะ จะได้พลังงานมานะคะ ประมาณ สองจุดเจ็ดสามสี่สามสี่เจ็ด นะคะ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ แต่เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า อุ๊ย ไม่มีตัวเลขที่แบบถูกเป๊ะๆเลยนะคะ จริงๆแล้วตัวเลขพวกเนี้ยหนูลบไม่ต้องแบบเยอะขนาดนี้ก็ได้ คือเขาให้ค่าจริงๆมา เด็กๆอาจจะลบแค่ประมาณ สามสี่ ตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่คำตอบที่ใกล้เคียงเด็กๆเห็นไหมคะว่าคือข้อไหนคือตรงนี้เนาะ อ่า ก็คือประมาณ สองจุดสองสอง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะคะ ซึ่งเด็กๆเห็นไหมคะว่าแค่ดิวเทเรียมตัวเดียวเนี่ยได้พลังงานเท่านี้เลยนะ นะคะ จะเปลี่ยนให้กลายเป็นจูลทำไงเมกะคือ สิบกำลังหก อิเล็กตรอนหนึ่งคูณสิบกำลังลบสิบเก้านะ อันนี้แค่ดิวเทเรียมธาตุเดียวนะคะ คราวนี้นะ เดี๋ยวเราจะดูในเรื่องของพลังงานในเรื่องของนิวเคลียร์ที่ปัจจุบันสำคัญมากๆเลยนะคะ ในอนาคตประเทศของเราก็น่าจะต้องใช้พลังงานนี้มากขึ้นนะ จากปฏิกิริยา ฟิชชันกับฟิวชัน ฟิชชันกับฟิวชันเกี่ยวข้องยังไงนะคะอ่ะซึ่งเจ้าตัวฟิชชันกับฟิวชันนะคะ ฟิชชันคือการแตกตัวของอะตอมใหญ่นะคะ แต่การแตกตัวเนี้ยจะแตกตัวจนกว่านะคะ จะมีนิวตรอนหนึ่งตัวมากระตุ้นนะ แล้วก็ได้นิวตรอนอีกประมาณสามตัว นิวตรอนสามตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะไปยิงโดยอัตโนมัติกับตัวอื่นที่มันแตกตัวกันไปนะคะ เราเรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ เพราะเกิดขึ้นไปโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ปฏิกิริยาเหล่าฟิวชันเนี่ย ขอโทษค่ะ ฟิชชันเนี่ยนะคะ ขอโทษค่ะพี่ตัดนิดนึงนะคะ ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาฟิชชันเนี้ยนะคะ เด็กๆ ฟิชชัน ฟิวชันพวกเนี้ยนะคะ จะถูกใช้ในเรื่องของโรงไฟฟ้ากันณปัจจุบันนะคะ เพราะว่าให้พลังงานที่เยอะมากนะ นี่คือหน้าตาของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ ของประเทศเราเนี่ยยังไม่มีใช้งานนะ เพราะว่าประเทศเราเนี่ยยังปลอดนิวเคลียร์อยู่ในเรื่องของพวกนี้นะคะ แต่ถ้ามีการใช้งานเนี่ยดีมาก ดีมาก เพราะว่าเขาไม่มีเอ่อ waste ให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ว่า มันร้อนมาก เด็กๆจะเห็นว่าควันที่ขึ้นมานะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะ เป็นการศึกษาในเรื่องของ ฟิวชัน ฟิวชันคือการรวมกันของธาตุเหล็กให้กลายเป็นธาตุใหญ่นะคะ ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาบนดวงอาทิตย์นะ คือเหมือนมนุษย์กำลังคิดว่า เออ ถ้าเราไม่มีดวงอาทิตย์เนี่ย เราจะทำยังไงนะคะ ก็เลยพยายามเลียนแบบปฏิกิริยาพลังงานบนดวงอาทิตย์นะคะ ก็มีการคิดค้นในห้องแลบ แต่ว่ายังไม่ได้สำเร็จขนาดว่าเป็นแบบสเกลจริงได้ เพราะแน่นอนบนดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีข้อจำกัดต่างๆเนาะ ที่บนโลกเนี่ยยังไม่สามารถสร้างสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ เด็กๆ อ่ะ สำหรับในเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์นะคะ ในวันนี้ครูข้อขอจบลงเป็นเท่านี้นะคะ เด็กๆ ยังไงก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนเนื้อหากันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ